สวัสดีค่ะ ยายจิตคนเก่า ไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน ยายจิตตาใจรถ ก็มีช่องหนึ่งยายจิตตาน้อยอิ่มใจก็มีค่ะช่องหนึ่งเฮ็ดมาคู่กันเบิด สิแม่นจิตตาใจรถกับจิตตาน้อยอิ่มใจคนเดียวกันกับของชื่อแท้คือกันเบิด หลังจากที่เว้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะเรื่องเพิ่นตรัสรู้อริยสัจสี่ ทุกข์เหตุแห่งทุกข์ คนเฮามีทุกข์ ทุกข์ญ้อนเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์ญ้อนบ่ได้จั่งใจเจ้าของทุกข์ญ้อนอ่าทุกอย่างบ่ได้จั่งใจบ่คิดแล้วบ่ได้อ่ารวยก็ทุกข์จนก็ทุกข์มีก็ทุกข์ทุกข์อืม หาเหตุแห่งทุกข์ทุกข์ญ้อนหยัง ทุกข์ญ้อนกูอยากได้แล้วกูอยากมีอยากจนอยากคิดเกินไปคิดเกินภูมิเจ้าของคิด ทั้งที่ที่มันเป็นไปบ่ได้เทียมให้เกิดทุกข์ สมุทัย แก้ทุกข์โดยมรรคแปด เหตุแห่งทุกข์แล้วก็ดับทุกข์โดยมรรคแปด เว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้เราฟังเราก็เทศให้ปัญจวัคคีย์ฟังเนาะค่ะเนาะโดยการปฐม อ่าโดยการ ปฐมเทศนาเนาะเขาเจ้าเอิ้นว่าปฐมเทศนาเนาะค่ะเนาะ ให้ปัญจวัคคีย์ฟัง ปฐมเทศนาให้บัญจให้ปัญจวัคคีย์ทั้งหาฟังปฐมเทศนาให้ปัญจวัคคีย์ทั้งหาฟัง ในเรื่อง ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร บัดนี้ปัญจวัคคีย์บรรลุพระอรหันต์ หลังจากที่ได้ฟังธรรมแล้วปัญจวัคคีย์บรรลุพระอรหันต์ เฮาฟังต่อเนาะค่ะเนาะบัดนี้เนาะ อันอันนี้เว้านอกรอบแมวดื้อดื้อแล้วเบิ่งหลังคาแล้วเบิ่งหลังคามันเฮ็ดลงหมดเดี๋ยวนี้มันกำลังพัง แต่ปล่อยมันพังไปจักสิเฮ็ดจั่งใดเขามา ปล่อยแมวจรจัด เฮาบ่รู้จักคำสิเฮ็ดคือกัน มันเฮ็ดอิหยังแตกแหน่บุ เบิดหลังคาข้างเทิง เรื่องของมันบ่แม่นเรื่องของเฮา ปัญจวัคคีย์บรรลุพระอรหันต์เนาะค่ะเนาะประเทศเนาะ พระพุทธองค์ทรงจบ ครบดำรัส ทรงหยุดตรัสข้อพระธรรมนำใจก่อน ปล่อยให้พราหมณ์ ถามใจในขั้นตอน ให้พราหมณ์นั่งคิด จึงจะย้อนตอนต่อข้อบรรยายเหล่าปัญจวัคคีย์ที่ฟังธรรม จิตสูงต่ำตามทัน ไม่ทันหมาย อานิสงส์จะส่งตนพ้นอบาย มากน้อยหลายได้เข้าใจไม่เท่ากัน เข้าใจบ่ซ้ำกัน พระโลกนาถประกาศธรรมออกนำชี้ ปัญจวัคคีย์ที่ฟังยังธรรมนั้น บ้างเข้าใจบ้างไกลอยู่รู้ไม่ทัน บ้างยังตันไม่มั่นใจที่ได้ฟัง โกณฑัญญะเริ่มตาสว่างแล้ว เริ่มรู้แนวแถวธรรมไปตามหลัง เริ่มเข้าใจขั้นตอนสอนให้ฟัง เป็นจริงจัง เป็นจริงจังดังเหตุผลและต้นปลาย จึงอุทานขานคำตามได้คิด ดังดวงจิตคิดได้เข้าใจหมาย อันนี้พระโกณฑัญญะดวงตาเริ่มเห็นธรรม เมื่อเมื่อมีเกิดต้องมีดับไม่กลับกลาย สิ่งทั้งหลายเกิดดับตามธรรมดา มีเกิดก็ต้องมีดับ มีตาย มีเกิดก็ต้องมีตาย เป็นธรรมดาของคนเราเริ่มเข้าใจ พระพุทธองค์ทรงฟังดังคำขาน พราหมณ์อุทานขานนั้นอันแปลว่า โกณฑัญญะเข้าใจไม่สงกา พระตรัสว่าโกณฑัญญะมาเข้าใจ นี่คือการแสดงธรรมอันล้ำเลิศ เป็นปฐมเทศนาคลายิ่งใหญ่ เมื่อมีคนที่สองมองเข้าใจ ย่อมเป็นไปไม่ลำบากหากเผยธรรม โอ้ย โกณฑัญญะ เข้าใจธรรมตาสว่างเห็นธรรมเฮ็ดให้เราดีใจขึ้นมาว่า โอ้ย มันมีคนเข้าใจธรรม แสดงว่าคนเฮาต้องมีคนเข้าใจ ไปหาคนเข้าใจมาคนหนึ่ง คือโกณฑัญญะ นี่คือการแสดงธรรมอันล้ำค่าเป็นปฐมเทศนาคลายิ่งใหญ่ เมื่อมีคนที่สองมองเข้าใจ ย่อมเป็นไปไม่ลำบากหากเผยธรรม เล่าเข้าใจเป็นคนแรกคนที่สองคือโกณฑัญญะ ดีใจขึ้นทันทีเลยมีคนเข้าใจ คือเกิดแล้วตายบ่มีทางกลับมาได้ อันนั้นล่ะละว่าคือแม่นเรื่องธรรมดาของคน เกิดแล้วตายคือธรรมดาของคนโกณฑัญญะตาสว่างกระจ่างพลัน บรรลุโสดาบันอันลึกล้ำ เป็นพยานการรับรองของพระธรรม เป็นพยานการรับรองของพระธรรม อันจะนำธรรมขยายผายแผ่ไป เพิ่นเขียนผายแผ่จักสิ เพิ่นพิมพ์ถูกหรือพิมพ์ผิด ผิดได้ยายจิตก็อ่านไปนำ อาจสิอยากให้มันคำพ้องก็ได้ เหล่าเทวาอารักษ์ ปักป้องเขตในประเทศเขตคีรีธานีไซ กระทั่งแม้นแดนฟ้าสุราลัยต่างดีใจในพระธรรม นำบันดาลโอ้ยมีคนเข้าใจคนหนึ่งแล้วดีใจหลาย ดีใจหลายมีคนเข้าใจธรรมธรรมนำเล่าเป็นคนที่สองเราคนแรกมันบ่โกณฑัญญาคนที่สอง พร้อมอุทานขานคำ ตามกันว่าโน่นโลกาจะกระจ่างอย่างไพศาลโน่นแน่พระพุทธองค์พงโพธิญาณกำลังขานพระธรรมจาก กำลังขานพระธรรมมาจากหลักความจริง บางครั้งอันมันต้องอันต่อณอิสิปตนะมฤคทาณอิสิปัตตนะมฤคทา เมืองพาราณสีที่ใหญ่ยิ่งเป็นธรรม เป็นธรรมะค่าประเสริฐเลิศเลอจริงอันเป็นสิ่งลึกล้ำกว่าธรรมดาแม้อินพรหมยมยักษ์ มวลนักบวชก็ไม่อาจรู้ได้ในก่อนหนาแม้เทพมารชั้นไหนในโลกาไม่หาญกล้ามาคัดค้านสถานใดทั้งฟ้าดินยินดีปรีดานัก ก็จึงจักบันดาลการหวั่นไหว พระสุธาคลา คลืนพื้นพระทัยคีรีไหว ไม้โอนโยน โยกตาม ด้วยดีใจในปฐม บรมเทศโอ้ยเทศครั้งแรกมีคน เข้าใจแล้วดีใจหลาย ขยายเขตพระธรรมไปไม่คลั่นกลาม ผู้อื่นนั้นพลันเข้าใจได้รู้ตาม อันเป็นความสำเร็จเจตนา สำเร็จไปขั้นหนึ่งก็จะเป็นผลดีชี้นำโลกจะหายโศกหายทุกข์สุขกันหนาพวกหมู่มารการดำนำมืดพาจะต้องพากันหลบ เมื่อพบธรรม คนเข้าใจในธรรม ความรับรู้ในการเสียใจ มันสิดีขึ้นเพราะว่ายอมรับ ในความจริง อืมให้ว่าซั่นซะไปเพราะว่ารู้ว่าเกิดแล้วตาย ต่อไปนี่รู้ว่าคนเกิดแล้วต้องตาย ความเสียใจในการตายจากกัน มันสิบ่หลาย มันสิบ่ร้องไห้จนฟูมฟาม ที่ว่าเราเคยเห็นมาก่อนตอนที่ว่า เทวทูตถึงจั่งใดละยายกิจอ่านผ่านไปแล้วแปลงตัวมาเป็น คนแก่คนเจ็บหรือคนตายให้เราเห็น ก่อนเราสิออกบวช โกณฑัญญะลุโสดา มาถึงผลถวายตนเป็น ภิกษุอุปถัมภ์พระพุทธองค์ทรงมอบประกอบกรรมโดยการทำอุปสมบทโปรดไปแล้วบวชให้ เป็นภิกษุองค์แรก เอหิภิกขุอุปสัมปทา ด้วยวาจาพระพุทธองค์ทรงบวชให้ ด้วยพุทธวาจาประสาทไป จึงเริ่มได้ไตรรัตน์อุบัติ ตามไตรรัตน์ครบองค์แปดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดีใจหลาย เริ่มชื่อนำคำหน้าทรงประทานทรงเรียกขานขนานชื่อให้ลือขามเป็นการดีเหลือล้นมงคลนามเรียกนำตามคำว่าอัญญาไป อัญญาโกณฑัญญะ ทรงเรียกว่าอัญญาโกณฑัญญะซึ่งแปลว่ารู้แล้วแนวธรรมไส ภิกษุสงฆ์องค์แรกแตกลัดไปก็ครบในไตรรัตน์จัดลายเรียง วันสำคัญวันอาสาฬหบูชา นะอันจำบ่ผิดวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบ มีพระพุทธพระธรรมนำพระสงฆ์ ซึ่งครบองค์แก้วสามตามเอ่ยเสียงแก้วสามประการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรียกว่ารัตนตรัยได้พอเพียง ดังเราเลียงเรียกขานสืบสานมาก็ยังคงเหลืออยู่จตุวัคคี พระองค์ ชี้มีพระธรรมนำกถา เหลืออีกสี่องค์ยังบ่บรรลุ ตั้งต่อ สอนอีกสี่นักพรต เสริมบทมาเพื่อบรรลุโสดา หาทางธรรม อีกสองวันผันผ่านการวาระ พราหมณ์วัปปะภัททิยะสว่างล้ำต่อไปต่อมาเพิ่มมาสององค์คือวัปปะกับภัททิยะ ดวงตาเล็งเพ่งมองส่องถึงธรรม ทะลุนำดำมืด ไม่ยึดใด ก็บรรลุโสดาปัตติผล ด้วยได้ยนผลธรรมนำใจให้จึงขออุปสมบทตามกฎไปเป็นสงฆ์ในคันลองของพระองค์อีกสองวันผ่านมาการล่วงพ้นอีกสองคนสนใจใฝ่พระสงฆ์ได้จดจ่อต่อพระธรรมตามพระองค์ไม่พะวงหลงประวินต่อสิ่งใดมหานามะอัสสชิมิเหลือเข็น ต่อไปกับมหานามะกับอัสสชิเป็นองค์ สุดท้ายเป็นสององค์สุดท้ายที่บรรลุ ดวงตาเห็นธรรม พระมหานามะพระอัสสชิ มิเหลือเข็น ก็ได้เห็นประเด็นธรรมคำสดใส บรรลุสู่โสดาภาอำไพ และก็ได้บวชตามร่วมนามธรรม เอหิภิกขุ เอหิภิกขุอุปสัมปทา พระพุทธพระพุทธพาบวชชุบอุปถัมภ์ถ้าเราบวชให้เราเอิ้นเอหิภิกขุอุปสัมปทา เป็นภิกษุหมู่ห้ามารู้ธรรม จิตน้อมนำธรรมพระสงฆ์ดำรงไป วันแรมคลาห้าค่ำเคลื่อนตามมา ทรงเห็นว่าพระภิกษุหมู่นั้นไซ อินทรีย์กล้าศรัทธาถ้วนควรเป็นไป ที่จะได้รู้ธรรมตามขั้นตอน จึงเรียกมาชุมนุมประชุมใหญ่ ตั้งพระทัยไขข้อธรรมนำสอดนำสอดสอน อนันตลักขณสูตรฉุดขั้นตอน เป็นข้อสอนตอนขันธ์ห้าประกอบการ ก็มีรูปคือที่เห็นเป็นรูปร่าง เล็กใหญ่บ้างต่างดำคล้ำเหมือนถ่าน อ้วนผอมบ้างบางก็พอประมาณ เราเรียกขานว่ารูปอาจรูปคำบัดที่นี้เว้าสอนต่อไปเรื่องอนันตลักขณสูตร ธรรมะอนันตลักขณสูตร เว้าเรื่องรูป